สวัสดีครับ ผมสุรชาตินะครับ คอลัมนิสต์สปอร์ตพูลและซาซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้กลับมาเจอกันวัน อังคารที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับ ซึ่งวันนี้โปรแกรมฟุตบอลลีกเอเชียยังคงเข้มข้นน่าติดตามเยอะมากนะครับ ผมจะโฟกัสไปที่ สอง คู่นะครับในศึกฟุตบอลซาอุดิลีกซาอุดิอาระเบีย และไทยลีกหนึ่งบ้านเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณและก็แนะนำนะครับกลุ่มฟุตบอล วี ไอ พี เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport Club กลุ่มฟุตบอล วี ไอ พี นะครับที่มีทัศนะฟุตบอลทั่วโลกคัดมาแจกกันให้แบบจัดเต็มเข้ามาในกลุ่มได้ตามลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ในทุกช่องทางนะครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ศึกซาอุดิลีกซาอุดิอาระเบียนะครับเป็นการเจอกันระหว่างอัลราเอสพบกับอัลคาซียาประสบการณ์ในลีกสูงสุดของอัลราเอสดูดีกว่านะครับและนัดแรกพวกเขาก็ฟอร์มดีบุกไปยันเสมออัลนาเซอร์นะครับแต่วันนี้รับมือกับทางน้องใหม่อัลคาซียานะครับซึ่งต้องบอกนะครับว่าเป็นน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ผลงานยอดเยี่ยมมาตั้งแต่ฤดูกาลก่อนนะครับรวมถึงในช่วงปรีซีซั่นกุนซืออย่างมิเชลทำทีมค่อนข้างลงตัวนะครับแนวรุกหวือหวาดุดันและการที่เกมรับเนี่ยพวกเขาเสริมได้ทางนาโชเฟร์นันเดสอดีตกองหลังเรอัลมาดริดและเคิร์นคาเทลในด่านทีมชาติเบลเยียมเข้ามาตัวนี้ครับทำให้เกมรับของอัลคาซิยามีความแน่นอนมากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของแท็กติกการยืนระยะเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับผมมองครับว่ารูปเกมคู่นี้สูสีไม่หนีห่างกันมากนะครับแต่อย่างที่เรียนไปนะครับว่าอัลคาซิยามีความครบเครื่องมากกว่าเชื่อว่าอย่างน้อยจะไม่แพ้นะครับและมีโอกาสเฮเต็มด้วยการบุกมาเบียดเอาชนะได้เชียร์อัลคาซิยานะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลไทยลีกหนึ่งบ้านเรานะครับเป็นการเจอกันระหว่างลำพูนวอริเออร์พบกับหนองบัวพิชยะลำพูนวอริเออร์เรื่องชื่ออยู่แล้วนะครับว่าผลงานในบ้านยอดเยี่ยมโดดเด่นนะครับรวมถึงแท็กติกของกุนซืออเลซานเดกามาที่เขี้ยววางใจได้พวกแนวรุกพวกเขาก็มีตัวทีเด็ดอย่าง อนันต์ยอดสังวานกับริคาโดโรเปสนะครับวันนี้เล่นต่อหน้าแฟนบอลนะครับเจอกับทางหนองบัวพิชยะซึ่งเกมล่าสุดอาจจะชนะมาก็จริงนะครับแต่ผมมองนะครับว่าหนองบัวยามเล่นนอกบ้านเนี่ยยังค่อนข้างแย่นะครับแล้วก็แท็กติกของกุนซือสุ กิจโยธีเนี่ยเกมรับก็ค่อนข้างมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ดูแล้วยังไงลำพูนก็ดูดีกว่าในบ้านนะครับและถ้าไม่ใช้โอกาสเพื่อกันเองสุดท้ายเชื่อว่าจะสามารถเบียดเอาชนะได้ตามต้องการเชียร์ลำพูนวอริเออร์นะครับวันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลลีกเอเชียนะครับเชียร์อัลคาซิยาและลำพูนวอริเออร์ขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ